หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับลงทานข้าวจีนะครับนี่ไม่รู้มาแต่ไหนนะครับญาติโยมที่มาจีข้าวจีนี่นะครับนี่อัพน้อมนี่บนนี้นะครับข้าวจีนะครับนี่จากพนอมท่านะครับปกติพนอมท่าจะค่อนข้างจะสมบูรณ์นิดนึงนะครับถ้าพนอมทุ่งนี่จะผอมๆนะครับนี่อยู่ใกล้น้ํานะครับนี่นี่นะครับโยมกําลังมาเตรียมนะครับนี่โอ้สิท่านบนนอนี่นอน นะครับนี่ขึ้นรูปก่อนนะครับถ้าเข้าจีบ้านพนมนี่จะเป็นกลมๆนะครับนี่เอายางอะรเป็นแบบนี่หืมฟ้านี่เลยนีเด้อนะครับยมตั้งใจนะครับมาจีเข้าจีถวายคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมนะครับที่วัดป่าพนมทุ่งนี่นะครับนี่นะครับให้บริการแล้วนะครับนี่เปิดโรงทานนะครับหนูน้อยมิเกลนะครับนี่มารับข้าจีแล้วนะครับนี่ มิเกลมาทุกวันนะครับนี่วันนี้ใส่ชุดสวยเป็นพิเศษนะครับหนูน้อยมิเกลนะครับนี่เดอว,วันรพนอมนี้นะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติยมที่มาทําลงทานนะครับตเตรียมเข้าจีนะครับที่จริงน่าจะมาแต่เช้าๆนะครับนี่จะได้บรรยากาศพิเศษอีกนะครับนี่เด้อปกติไปจีอยู่ใส่อย,ยู่บนนี้โอ้กีขายอยู่แต่ท่องถม นั่นเพื่อนถามอยู่ข้างหลังกันนะเด้อนะครับนี่นะครับโยมตั้งอกตั้งใจนะครับมาจีเขาจีําโรงทานนะครับที่งานปฏิบัติธรรมวัดป่าพนมทุ่งนะครับอําเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับเขาจีพิเศษนะครับนี่เก็บไว้นานขนาดไหนก็ไม่แข็งนะครับนี่อร่อยนี่นะครับสูตรนะครับนี่สูตรคนทําอยู่นี้นะครับนี่ใส่ไข่พร้อมใส่ไข่นะครับนี่อร่อยสุดนะครับนี่ นี่นะครับจะาของสูตรนะครับนี่ใส่ย,ยังแน่นเลยนี่ฮนะครับนะครับบอกไม่ได้นะครับสูตรลับจะเปิดเผยนะครับนี่ <laughs> สูตรลับของบ้านพนมทุ่งนะครับพนมท่านะครับนี่พนมท่าหมูซำต,ต,ติดคงเลยเนอนนี่เนะาะอะไรเนาะนี่เฮง <Armor> จะให้ไปถ่ายรูปบ่จะให้ไปถ่ายรูปบ่ว่าอย่างไงว่าอย่างไง อลูกปู่ฟังไม่รู้เรื่องเลยนี่นะครับหนูน้อยนะครับสามสี่ห้านะครับนี่โอ้หน้องมิเกลนะครับวันนี้มีเพื่อนแล้วนะครับนีตัวเล็กนี่ชื่ออะไรครับตัวเล็กนี่หือเงียบเลยนะครับนี่เด้นนะครับสงสัยลูกเต่าของเจ้าของร้านนี่นะครับนี่ลูกเต่าของเจ้าของร้านเอียง 1>, 1 2 3 4 5สรับผม,มาดพิศัมอธิษกอุปวัตธนูขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะสงฆ์นะครับกำลังจะออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับญาติโยมก็เลยออกมาจากร้านธรรมนะครับกำลังจับจองหาสถานที่ที่เหมาะแก่การนั่งนะครับเด้อตามอัธยาศัยนะครับใครชอบที่ตรงไหนนะครับแม่ขาวเมชีวัดบ้านกบัวก็ไม่รู้จะจองทุกไหนนะครับวันนี้นี่ โยมเยอะเป็นพิเศษนะครับเมื่อวานนี้มีเด็กน้อยนะครับนักเรียนมาใส่บาตรนะครับได้ร่วมปฏิบัติธรรมแต่วันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะครับญาติโยมก็เลยเยอะเป็นพิเศษนะครับหลายต่อหลายบ้านด้วยกันนะครับมาทําบุญใส่บาตรที่วัดป่าพนมทุ่งนะครับอําเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับขออนุญาตถ่ายภาพเป็นบรรยากาศของญาติโยมนะครับที่มารอใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ โดยเฉพาะหนูน้อยนะครับวันนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับนี่เด้อนี่นะครับไปต่อแถวนะครับต่อแถวอยู่ด้านหน้านุ่นนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศไว้นะครับนี่ไม่รู้ว่าปีหน้าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับในช่วงงานปฏิบัติธรรมญาติโยมนะครับทั้งที่ใกล้ที่ไกลนะครับบ้านพนมทุ่งพนมท่านะครับ ชัยบุรีนุ่นก็มานะครับเมื่อเช้านี้นะครับยมที่เป็นญาติของลุงปูนะครับผู้ถวายที่ดินนะครับถวายที่ดินสร้างวัดนี่นะครับได้คุยให้ฟังนะครับ <c oughs> เด้อนะครับ <c oughs> โอ้ยาวเหลือกเกินนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับ สายยาวนะครับไปไกลเลยนะครับปกติจะไม่ยาวขนาดนี้นะครับนี่วันนี้เยอะยาวเป็นพิเศษนะครับแต่ค่อนข้างจะสนิทตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นแม่ครัวนะครับที่ไปถ่ายภาพประจำประจำนะครับนี่แม่ครัวที่ทําครัวถวายพัทหารประจําประจําทุกวันนะครับนี่สาธุอนุโมทนานะครับวันนี้ยมเยอะเป็นพิเศษนะครับทั้งไกลทั้งไกลนู้นนะครับต้นสายอยู่ไกลไกลนู้นนะครับ โอ้ต้องเดินไกลพอสมควรนะครับถือว่าวันนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับนี่เดิอยากโยมนะครับตั้งอกตั้งใจมาทําบุญใส่บาตรนะครับโยมที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับคอยถ่ายบาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับนะครับเริ่มต้นโดยแม่ขาวแม่ชีก่นนะครับจากนั้นก็เป็นคณะสงฆ์นะครับนี่ อยากได้ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับก็เลยค่อนข้างจะนะครับพิเศษน้อยนะครับนี่เดือพระเจ้าอธิการภัยรัชชินวโรนะครับเจ้าวาดวัดป่าพนมทุ่งและก็เจ้าคำบุญเจ้าคณะตำบลพนมนะครับเมตตาออกรับบิณฑบาตปัจจัยนะครับแม่ขาวไม่ชี้ได้บุญกรนะครับใส่บาตรกรนะครับนี่สงสัยจะเป็นญาติของคุณโยมนี่นะครับชื่ออะไรครับเนี่ย เฮ้ไม่ปู่ลุงปู่ปปจะฟังรู้เรื่องไหมล่ะเนี่ยนะครับนี่แต่ว่าหน้าตาคล้ายกันเหลือเกินนะครับขออนุญาตถ่ายภาพเด้อายาโยุมนะครับมาร่วมทําบุญใส่บาตรนะครับที่วัดป่าพนมทุ่งนะครับพระเจ้าอธิการ ไทยรัชชินวโรนะครับออกรับวินทวารจากญาโยมเป็นบาทปัจจัยนะครับบาทต่อไปค่อยเป็นบาทนะครับพัฒนาหารนะครับพระอาจารย์สมุทัไทยวิสารทูนะครับประมุขประธานคณะสงฆ์นะครับที่ออกเผยแผ่นะครับทีมงานเผยแผ่วัดบ้านกบนะครับเมตานำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับเดินทางมาด้วยกันสองคันรถนะครับ กูบาอาจารย์หนึ่งคันรถแล้วก็แม่ขาวแม่ชีญาต,ติโยมอีกหนึ่งคันรถนะครับนี่นะครับญาติโยมที่มาให้บริการคอยถ่ายบาทให้แก่คณะสงฆ์นะครับเอา้าขออนุญาตถ่ายภาพได้นี่เด้อนะครับบ้านนี้ยังก็หื้อลื่ซื่อเลยได้หน่ใช่บุรีีนเตียงนะครับเดี๋ยวไปที่หาดแพ้งบอยนะครับ เด้อนะครับขอโทษขออภัยนะค่อนข้างจะรูบนิดนึงนะครับทั้งภาพนิ่งทั้งภาพเคลื่อนไหวนะครับได้อย่างหนึ่งแล้วก็ได้ได้อย่างหนึ่งอีกนะครับพอดีคุณโยมอรุนีขันคำนะครับถวายกล้องถ่ายรูปมานะครับไม่ใช้งานนะครับก็เลยได้ทั้งภาพนิ่งและภาพไม่นิ่งนะครับนี้เด้อเพิ่งจะเรียนรู้นะครับว่าถ่ายภาพยังไงนะครับ ถ่ายมิตรภาพมัวๆนะครับเมื่อก่อนนะครับเด้อพระเจ้าที่การภพรัชชินวโรนะครับเจ้าทำนต์ตำบลพะนมนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าพนมทุ่งนี่นะครับเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตปัจจัยนะครับก่อนนะครับจากนั้นค่อยจะเป็นบาทพัตตาหารนะครับต่างคนก็ต่างอยากได้ภาพไว้นะครับนี่เป็นอนุสรณ์ชีวิตนะครับ ม่รู้ว่าปีหน้าสุขภาพจะแข็งแรงได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้หรือเปล่านะครับในช่วงที่มีโอกาสดีนะครับมีเวลาดีนะครับก็สมควรที่จะมาขวัญขวายนะครับบุญพิเศษนะครับเดือญอาติโยมทางบ้านนะครับผู้เห็นภาพนี้ก็ขอให้อนุโมทนาชื่นชมยินดีด้วยกันนะครับแต่ว่ากระโปอัตวภาพนี้ค่อนข้างนะครับเอาลายอย่างนะครับนี่ เดืออยากให้เห็นภาพด้วยกันนะครับผู้ใดที่ไม่มีโอกาสได้มานะครับเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับก็ขอถ่ายภาพทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอนะครับนี่อันนี้เป็นแม่ครัวนะครับพูให้การอุปธรรมค้ำชูนะครับตื่นตั้งแต่ตีสามนู่นนะครับมาทําพัตนาหารถวายพระนะครับภาพตอนเช้าอาจจะเป็นอย่างหนึ่งนะครับภาพตอนสายอาจจะเป็นแบบหนึ่งนะครับตามแสงแดดแสงพระอาทิตย์นะครับ หน้าตาอาจเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าเสียงไม่ดังเหมือนเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ลุ้นหวยนะครับเสียงดังนะครับไปเมื่อเช้านิ่งเงียบกริบเลยนะครับแม่ครัวนะครับถูกกินกันละหนาวเลยนะครับเด้อนะครับขอโทษขออภัยนะครับอยากจะบอกอยู่แต่พระก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะออกตัวไหนนะครับ หันหน้ามาให้ลูกปู่ถ่ายรูปเลยมากหนึ่งสองสามยิ้มอียกยิ้มนานๆขอบคุณมากๆใครไม่ยิ้มเนี่ยต้องปรับห้าร้อยเนาะขอนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้ยมเยอะเป็นพิเศษนะครับขอโทษขออภัยบางบ้านบางคนนะครับก็คุ้นแต่หน้านะครับแต่ไม่รู้จักชื่อนะครับแต่บางปีก็เห็นมาสาบุญใส่บาตรที่นี่นะครับวัดป่าพนมทุ่งอําเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับในช่วงงานปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมนะครับประเด็พระคุณน้งตาพระครูภาวนากิจจาทนนะครับมีตา ให้ลูกศิษธ์ลูกห้านะครับโดยการนําของพระอาจารย์สมุทัไทยวิสารโทนะครับนําพาพระภิกษุสงฆ์จํานวนหนึ่งรถหกล้อนะครับและก็แม่ขาวแม่ชีนะครับอีกหนึ่งรถหกล้อนะครับเป็นรถสองคันพอดีนะครับเดิมาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดป่าพนมทุ่งนี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาเมตตาให้ธรรมะไว้นะครับว่าเคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่ตั้งแต่บวชใหม่ๆนะครับ ปี2 5 2 0นะครับถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับจำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับญาติโยมที่เป็นแม่ครัวนะครับก็มาร่วมทำบุญใส่บาตรนะครับเด้อบางคนก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะครับขอโทษขออภัยแต่ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้นะครับผู้ใดต้องการอยากจะเห็นภาพตัวเองให้ไปดูทางช่องย t u b e นะครับน้องมิเกลหนูมิเกล ไม่ใส่บาทเลยลูกนี่ฮ้มีเกีียวน้อยนะครับนี่วันนี้โยมเยอะเป็นพิเศษนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเด๊ะแต่ค่อนข้างจะโลปนิดนึงนะครับทั้งภาพนิ่งและภาพไม่นิ่งนะครับทั้งภาพวิดีโอนะครับวิดีโอนี้ต้องการไปลง YouTube ไว้นะครับ มันจะเก็บไว้นานนะครับเป็น10ปี20ปี30ปีนะครับเสดลงไปที่วัดป่าพนมทุ่งนะครับมันจะขึ้นมานะครับวัดป่าพนมทุ่งอำเภอท่าอุเทีนจังหวัดนครพนมนะครับเขียนหัวข้อไว้แบบนี้นะครับวิดีโอต่างๆที่เป็นกิจกรรมนะครับถ่ายภาพวิดีโอไว้แล้วก็ไปลงไว้นะครับ,าบานี่สองแถววบานี นะครับสองแถวไปไม่เป็นเลยนะครับกับผมมาทำาภาพนะครับนี่อขอโทษขออภัยนะครับเด้อว,ว,วันนี้บุญเยอะเป็นพิเศษนะครับยมแบ่งเป็นสองแถวนะครับนี่อันนี้เยอะพิเศษนะเด้อใครมาทำบุญขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ํดรวยร่ํดรวยเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อแต่ต้องซื้อตัวมันออกเด้อ นะครับไปที่โรงครัวเมื่อเช้านะครับไม่ครัวเงียบสนิทเลยนะครับต่างคนก็ต่างไม่ถูกหวยนะครับแต่วันก่อนหน้านั้นเสียงดังนะครับเออวันนี้บุญเยอะเป็นพิเศษนะครับโยมแบ่งเป็นสองแถวนะครับนี่อันนี้เยอะพิเศษนะเด้อใครมาทําบุญขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ํารวยร่ารวย เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อแต่ต้องซื้อตัวมันออกเด้อน, <c oughs> <c oughs> <c oughs> นะครับไปที่โรงครัวเมื่อเช้านะครับแม่ครัวเงียบสนิทเลยนะครับต่างคนก็ต่างไม่ถูกหวยนะครับ <c oughs> แต่วันก่อนหน้านั้นเสียงดังนะครับนะครับยมเด้อวัดป่รราพนมทุ่งนะครับ เ,เขาขมาเขามาเขามาบาดน,นี้นะครับเป็นสองแถวนะครับไม่เหมือนกับทุกวันนะครับทุกวันจะเบาบางนะครับโอ้คุณพ่อนายกนะครับนี่เดินมาใส่บาดเกือบทุกวันนะครับนี่สาธุอนุโมทนาโอ้สาธุสาธุนะครับ ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับนี่มีแต่ไฟหน้าอย่างเดียววันนี้นะครับนี่ขอโทษขออภัยนะครับเดินถอยหลังถ้ามีเสาก็กบอกด้วยนะครับขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับวันที่ญาติโยมมาเยอะๆนะครับวัดป่าพนมทุ่งอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับเริ่มงานปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่วันที่25กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เป็นวันที่สองมีนาคมแล้วนะครับวันที่ห้านะครับคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมก็จะได้แยกย้ายกลับไปสู่อาวาสสถานที่อยู่ของตัวเองนะครับเดอสาธุอนุโมทนานะครับสายทานศรัทธาทุกๆุกฝ่ายนะครับน้อมนําจตุปัจจัยไทยทานพัตตาหนมาถวายคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมนะครับย้ำขอ้อรอดเดือบ่มียังเด้อพระออกมาเลรเด้อ นะครับบางทีมันจะไม่ถึงนะครับนี่ <ś c oughs> อยู่ไกลๆนะครับต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับแต่ปลายสายนู่นนะครับอยู่ไกลๆนู่นนะครับนี่ <ś c oughs> สาธุอนุโมทนานะครับพระอาจารย์เจ้าที่การไพรัชินวโรุนะครับเจ้าวาดวัดป่าพนมทุง่งอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมน,นะครับ <ś c ough> เป็นประมุขประธานนำพา คณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตนะครับโปรดญาติปวดโยมในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับวันนี้ถือว่าโยมเยอะที่สุดนะครับเมื่อวานนี้จะเป็นนักเรียนนะครับเดอ้อใครมาทําบุญขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง,แง,แรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองหายจากโรคจากภัยเดอ้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเดอ้องวดที่ผ่านมาไม่ถูกนะครับได้ยิน อะไรครับว่ายไงครับเนี่ยหนูน้อยนะครับเนี่ยไปอยู่วัดบ้านเกาะบัวด้วยกันไหมเนี่ยเกิดบเนี่ยครับ <c oughs> เป็นสามเรียนที่วัดบ้านเกาะบัวเนาะไปไหมไปไหมครับเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ยเนาะอุสซนกี่ขวบแล้วครับเนี่ย <c oughs> วันนี้เยอะที่สุดนะครับญาติโยมนะครับขออนุญาตถ่ายภาพเก็บไว้เป็นอนุสร์นะครับทั้งภาพวิดีโอและภาพนิ่งนะครับส่วนภาพวิดีโอนี้จะไปลง YouTube นะครับส่วนภาพนิ่งจะไปลงไว้ที่ Facebook นะครับนี่เด้อผู้ใดใครก็ตามอยากเห็นภาพตัวเองนะครับให้ไปค้นดูที่วัดป่าพนมทุ่งนะครับเสิร์ชเข้าไปที่ YouTube นะครับมันจะขึ้นมาเองนะครับลงไว้แล้วประมาณสักห้าหกวิดีโอนะครับ ด้วขอโทษขออภัยนะครับวันนี้พื้นที่ค่อนข้างจะแคบนะครับญาติโยมตั้งอกตั้งใจนะครับมาทําบุญใส่บาตรที่วัดป่าพนมทุ่งนะครับในช่วงงานปฏิบัติธรรมพระเจ้าอธิการพรัชชินวโรนะครับเจ้าคณะตําบลพนมนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าพนมทุ่งนี่นะครับเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมนะครับต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับแต่ปลายสายยาวไปถึงนู่นนะครับนี่ วันนี้ถือว่าญาติโยมเยอะที่สุดนะครับขอโทษขออภัยไม่มีไฟเลี้ยวนะครับเห็นแต่ด้านหน้านะครับนี่เด้อแม่ขาวไม่ชีวัดบ้านโกโบนะครับที่เดินทางมารยกันนะครับนี่ครูบาอาจารย์หนึ่งคันรถหกล,ลอ้อแล้วก็แม่ขาวไม่ชี้อีกหนึ่งคันรถนะครับเดินทางมาตั้งแต่นูน้นวันที่13ามมกราคมนะครับไปปฏิบัติธรรมที่ วัดศรีสงครามบ้านท่าบอ้ออําเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับจากนั้นก็เดินธรรมยาตาไปที่วัดสมศรีบ้านคามเปียน้อยนะครับจากนั้นก็ย้ายไปวัดสามคีธรรมนะครับบ้านไทยเจริญน,นะครับอ,อําเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็ย้ายต่อนะครับโยมแม่ขวัญน,นะครับนี่เป็นเจ้าของปลาทงโกไหลรูปนะครับนี่อร่อยที่สุดนะครับถวายคณะสงฆ์มา ม่รู้กี่วันกี่คืนแล้วนะครับนี่สาธุอนุโมทนานะครับอร่อยที่สุดนะครับทุกเช้าทุกเช้านะครับถวายทั้งพระแม่ขาแม่ชีและญาติโยมที่มาร่วมงานนะครับเด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่คณะแม่ขาแม่ชีญาติโยมนะครับที่มาปฏิบัติธรรมนะครับแต่วันนี้เยอะโยมเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่สายโค้งนะครับนี่เอ้าขออนุญาตเดินตามหลังนะครับนี่ ถ่ายภาพนะครับผู้ดูแลเครื่องเสียงนะครับพระจันทราตีชนาสโพนะครับเสียงดีไม่ดีก็อยู่ที่พระจาจาร์นี้นะครับเนี่ยหลวงปู่บุญช่วยนะครับปุญญปาโลนะครับต้นเสียงนะครับเนี่ยพระจาจาร์นันทชาตินะครับมัทมุตโตนะครับเนี่ยต้นเสียงนะครับไม่รู้ภาคบ่ายหรือภาคเช้านะครับได้ยินแต่เสียงนะครับหลวงปู่ประสงค์นะครับเนี่ย อุบาจัทร์ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันพระอาจารย์วาทิ์นะครับนี่อย่าลืมติดต่อตามช่องท่านด้วยนะครับมีเฟซบุ๊กไลฟ์ด้วยนะครับนี่เด้อพระอาจารย์วิเศษนะครับอุปถากพระอาจารย์สมุทัไทยวิสารโรนะครับนี่สาธุอนุโมทนานะครับขอโทษขอไฟออกน้าไม่หมดนะครับอุบาจารยร์ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับนี่วันนี้ค่อนข้างจะหนักเป็นพิเศษนะครับนี่ นักบุญน,นะครับเดือขอนุญาตถ่ายภาพนะครับพระจันท์ะกลเกียรตินะครับนี่พระจันท์แมนนะครับจับสนับสูงดวงดวงหลุบนูนนบน่นนะครับอำนาจเจริญนะครับ ปอาจารย์สัญญาคุณากรน,นะครับนี่ผมเติมให้เองนะครับอาจารย์มหาสัญญานะครับลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงตาเนะ่ครับนี่ญญญามารวมปฏิบัติธรรมที่นี่สามท่านด้วยกันนะครับนี่หลานใหญ่หลานเล็กนะครับหลวงปู่สุทธิศัก์นะครับนี่อเป็นช่วงๆัวเป็นช่วงๆัว อนุญาตถ่ายภาพนะครับรูบาจาจาร์ออกลบบินทบาตในช่วงนะครับก่อนพัตตาหารเพลนะครับไม่ใช่ช่วงเช้าเนะครับแต่ว่าวันนี้อากาศมันคึมนะครับอากาศมืดคึ้มก็เลยเหมือนกับเช้าเนะครับนี่ญาติโยมตั้งอกตั้งใจนะครับมาทำบุญใส่บาทนะครับที่วัดป่าพนมทุ่งนะครับ อำเภอท่าอุทินจังหวัดนครพนมนะครับหลังจากครูบาจารย์บินทบาทเสร็จนะครับก็จะเป็นทีของแม่ขาวแม่ชีนะครับที่มาร่วมปฏิบัติธรรมนะครับเด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับถือว่าเป็นบุญพิเศษนะครับในช่วงงานปฏิบัติธรรมวันนี้นะครับญาติโยมเยอะเป็นพิเศษจริงๆนะครับว่าจะตัดวิดีโอให้เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับแต่ก็ยาวจนได้นะครับนี่ 18นาทีแล้วนะครับเอ้าอขอหยุดถ่ายวิดีโอเพียงอนี้ก่อน